Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
ครับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The 3i1 Gamer of God TV นะครับ วันนี้คุณอยู่กับเกมSnoop Zombie นะครับ วันนี้ เราจะมา cast เกม Snoop Zombie นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเค อาจจะเห็นว่าภาพมันกากๆหน่อยนะครับ อู้แหลกมากครับ Go go เกมนี้ก็เป็นเกมแนวFPS เหมือนกันครับ แต่ มันทำออกมาไม่สมจริงเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอข้ามเวลาได้นะครับ Headshot อุ้ยหัวแตกเลยสัตว์หัวแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับ อย่าไปสนใจครับวิ่งต่อไปครับ หัวแตกครับเป็นไงครับ โหดไหมล่ะเดี๋ยว เฮ้ยหัวแตกหัวแตก เออเอ้ยเออ ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเออ มาเข้ามาใกล้กูโอ้ยไม้ฟาดหัวไม้ฟาดหัวเอ้ยเอ้ยตามด้วยลูกปืน ย่อย่อ เฮ้ย เอ้ย ไม่นะเลือดของข้า reload อมี loading ฟาดหัวพร้อมยิงปืนย่อ แล้วมันก็ตายไปแล้วครับ ฟาดหัวยิงปืน headshot ยิง ยิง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  ยิงสิเย็ดเค setting นะครับ เอาเป็นระดับ นี้ โอเคมาต่อเลย อย่างนี้ค่อยมีสาระหน่อย โหดแม่นล่าโหดแม่นล่าเชาะเชาะ เกมนี้จะเป็นแบบว่าเรา แฟนของเราเนี่ยโดนพวกฝูงผีดิบเนี่ย ได้จับไปขังครับเราก็เลยตัวเนี้ยก็เป็นแฟนของเขาก็เลยตามไปช่วยนางเอกนะครับ แล้วก็จบครับทุยไม่ใช่ มา งั้นเราจะเคลียร์ให้จบเร็วๆเลยนะครับเชื่อโอ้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 ใจเย็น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  เหล็กฟาดหัวแม่งเลย เอาไงล่ะ เหล็กฟาดหัวเหล็กฟาดหัว เฮ้ยเร็วๆสิเร็วๆเฮ้ย reload สิเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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  แล้วก็ผ่านนะครับ Save and Continue ครับนี่คือวิธีการละเล่นของมันครับ Q คือ อะไรก็อ่านไม่ออกไปเถอะ ล่วงไปแล้วครับ เอ้ยหัวแตกครับ อุชอุชอุช อุชอุชเหล็กฟาดหัว เหล็กฟาดแม่งเลยเหล็กฟาดแม่งเลย ยิงยิงเอ้ยเอ้ยหยุด นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอเคเสียงซาว เสียงซาวประกอบ โอเค
โอ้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 ยอย่า
น้อง ได้ยินเสียงไหมแล้วเสียงใคร อยู่ปะเนี่ย
อยู่
ที่บอกว่าน้องๆที่ดูรายการทางโน้นอ่ะ อาจจะตกใจนะว่าเอ๊ะเสียงใครโผล่มาในสกายฮะคุยกันในสกาย นะครับ ผมนะฮะรายการFreedom TV X Shot นะครับ
ครับผมกับรายการ The CI1 Gamer of God TV ครับ
อาชี
พี่ไม่ต้องพี่เดี๋ยวผมพูดเองนะไม่ต้องห่วงหรอกผมถนัดมาผมเรียนรู้เยอะแล้ว
ครับผม โอเค โอเคจัดไปดิ
โอเคเราก็มายิงต่อเลยนะครับเอ้ยเฮ้ยไอตัวนี้เป็นตัวอืดครับ ไอตัวตดเหม็นครับ เหล็กฟาดแม่งเลยเหล็กฟาดมันเลยมันเข้ามาใกล้กูดิ เหล็กฟาดให้ดูเนี่ยโอ้ยไอเหม็นหื่นมาแล้วครับไอหื่นมาแล้ว ไอหื่นมาแล้วไอหื่น มึงจะแกะหลังกูหรอกไม่มีทางหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะเฟลอยู่แล้วสัตว์ โอ้ยเหม็นตูดไอสัตว์เหม็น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  เลือดเราเหลือนิดเดียวแล้วครับ เย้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  ดูครับ เอาอยู่ข้างหน้ากูตอนไหนวะ เอา ไม่ตายเหรอ เฮ้ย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  ใจเย็นซาร่าโอ้ยหลังกู เอาไปกินมา1-1กับกูเลย1-1กับกูเลยมา มันตัวตัวกูเลย ตัวตัวกูเลยตัวตัวกูเลย ปืนปืนปืน เกมนี้สามารถ combo ได้ฮะ เราจะ combo นี้ปึ๊บปึ๊บยิงปืนครับปึ๊บยิงปืนครับปึ๊บ ยิงปืนครับ รถตำรวจเป็นที่หลบภัยที่ดีที่สุด อ๋อมันเกิดใหม่เว้ยเอาใครสั่งมันเกิด หัวแตกเว้ย หัวแตกครับหัวแตก เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวเจ็บจุงเบยเอ้ยเอ้ย combo combo เชาะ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  เฮ้ยหัวแตกเว้ยคนนี้หัวแตกอันนี้ก็หัวแตก ไข่แตกครับ อย่าแล้วเราใกล้จะกลายเป็นผีดิบแล้ว อย่าแล้วขนาดลูกปืนยังทำอะไรมันไม่ได้เลย ไอ้ชา ไปไปไปเอ้ย อะไรล่ะ เอ้า ฝั่งนั้นเสียงไก่มาจากไหนไม่รู้ครับเอ้ย อะไรไอ้ตูดแมนไอ้ตูดไอ้แมนไอ้แมนไอ้แมน เอ้ย เฮ้ยหยุดกูไม่อยากเป็นผีดิบตอนนี้หยุดก่อน combo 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 ก่อน combo ก่อน เกมนี้ก็จะเป็นเกมกากๆภาพก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ติ๊งต้อง2มิติ3มิติไปงั้นๆแหละครับ นี่เนี่ยเราก็โหดนะถึงเกมมันจะกากแต่เราก็เล่นเพน เล่นเป็นนะครับไม่ใช่เล่นเพน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนี่กินข้าวอยู่แต่เติมข้าวอยู่เติมข้าวหน่อยครับว้าย เจ็ดมึงจะไม่ให้กูผ่านข้างหน้าเลยเหรอ แสดงว่าข้างหน้ามันคงเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มาแล้วไอ้เหี้ยนี่มาแล้ว combo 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 กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์ออกไปออกไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หมดดี โอเคกดตรงนี้เพื่อเริ่มใหม่อีกรอบ ไหนวะ
เฮ้ยพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บโอ้ย
โอ้ยกดตัวไหนวะ เกิดงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาต่อกันนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยครับหลังจากที่เมื่อกี้ไปห้องน้ำมานะครับมาความแล้วก็เริ่มครับ มานี่มานี่กูอยากเห็นหน้าไอ้คนที่ฆ่ากูยังเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่สนใจตัวไหนๆที่ครับเราจะวิ่งอย่างเดียวครับ หยุด หยุด ไอพวกผีดิบ ตดเหม็น รีโหลดเดแอะตด จะเอาเหรอจะเอาเหรอ พี่ไม่โหดนะน้องพี่ไม่โหดนะพี่ไม่โหดนะ อะไรเราจะเอาเหรอจะเอาเหรอมาเลยมาเลย ไม่กลัวหรอกมาเลยมาเลย พี่ไม่โหดนะพี่ไม่โหดนะรีโหลดเสร็จแล้วก็ยิงเลย อะไรพี่ไม่โหดนะพี่ไม่โหดนะ องค์หญิงข้ามาหาแล้ว ออกไปไอ้พวกผีดิบ โอ้โหปรากฏการณ์ใหม่ไอ้สัตว์เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่โอ้ no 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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน องค์หญิงข้ามาช่วยท่านแล้วองค์หญิง องค์หญิงของข้าองค์หญิงของข้าอยู่ไหน ออกไปนะไอ้พวกบ้าออกไป เร็วๆดิไอ้สัตว์เร็วๆ no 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 ออกไปดิไอ้พวกผีดิบ ว้าย โอเค ไม่เป็นไรครับเราไม่โกรธครับ ออกไปเลยมึงออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยกูไม่มีเวลาเล่นกับมึงแล้ว
จะเสร็จแล้ว
กูจะไปช่วยองค์หญิง โอ้ดูไอ้นี่แม่งยืนสบายใจเฉยแม่งเอาไม้เกาหลังเล่นดูกู บังคับเกือบจะตายอยู่แล้ว โอ้ยไอ อะไรมึงจะกัดกูเหรอไม่มีทางหรอก ในหนังเขาว่าไว้ผีกัดอยากกัดตอบ พวกมึงรวยกันหรือไงวะ กูเลยอยากเห็นหน้าคนสร้างเกมนี้จังเลย ออกไปออกไปไอ้ชาวล็อกออกไปเลยออกไปเลย เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึงสัตว์กูเคลียร์พวกนี้เสร็จก่อนสัตว์เดี๋ยวกูเคลียร์พวกนี้เสร็จก่อนมึงเจอกูแน่ มารู้วิธีการแล้วรู้วิธีการเล่นแล้วมึงมานี่มานี่เดินมาทีละตัวเลยมามอบเลยสัตว์มามอบเลย มามอบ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 ยิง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  อะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้ยอะไรฟะเนี่ย ยังมีออกเหรอ มึงยังมีอีกเหรอมึงยังมีอีกเหรอ จะหมดตอนไหนครับเพ่อ่ะ โอ้ยแม่งเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่ากูกากอีกละ เอาได้ระดับมิเดียมก็พอแล้วมั้ง มาเอาระดับง่ายๆนะครับ นี่ยิงรัวเลยยิงรัวเลยก็ตึงเปาะตึงตึงเปาะเอา ตึงเปาะตึง คอมโบกูมาแล้วสัตว์กูกลับมาแล้วคอมโบกูกลับมาแล้วเยส อามีโรดิงชอเอ้ยชอเอ้ย คือผมพยายามจะหาเกมที่มา cast ดีๆแล้วนะแต่มันไม่มีเกม cast เลยก็ จำใจมาเล่นเกมนี้แทนนะครับแต่ก็หนุกนะครับ มาแล้วมาแล้วสุภาพบุรุษสุดหล่อของเรา เอ้ย combo ครับ combo อะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรของมึง อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง เยสปินไลลาเว้ย มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วเย่ เราก็เดินไปตามแผนที่นะครับแผนที่จะเก่างำเหงือกไปสักหน่อยนะครับอุ้ยอย่าไปเลยฝั่งนี้กลับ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  อะไรเรา อะไรจะเอาเหรอคล่องเหรอ มีปัญหาหรือเพ่ Yeah yeah yo I'm yes I'm yes I'm yes เย่เย่เย่ อะไรเรา combo นะเว้ย combo นะเว้ยมึงไม่มีทางสู้ combo กูได้หรอก ผีดิบเอ้ยกลับบ้านไปเกิดใหม่ไปหน้าตาก็ไม่หล่อสู้ตัวละครกูหรอก แม่งหน้าตาตัวละครกูแม่งเมาซาจริงๆ ปึ๊บ องค์หญิงเข้ามาช่วยท่านแล้ว เชี่ยไม่ใช่อีกแล้ว โอ้โหแม่งมึงจะเยอะไปเอา สวรรค์วิมานเลยครับโอ้โหไอ้ส้นตีนไอ้หน้าผีไอ้หน้าไอ้กูจะด่าไงดีวะโอ้ยหมดคำด่าแล้วเว้ย กูกวดแล้วนะกูกวดแล้วนะตานี้นะกูกวดแล้วนะ กูกวดแล้วเว้ยกูกวดแล้ว ไม่นะ ถ้าเกิดตายตอนนี้ผมขอจบคลิปเลยแล้วกัน คงจะสุดทางแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ย ตัวฉันมองไม่เห็นทางเอ้ย เอ้ย จะ เฮียออกไปดิออกไปดิออกไปดิ เฮ้ยเอ้าอะไรล่ะอะไรจะเอาเหรอจะเอาเหรอตัวเองจะเอาเหรอ พิงไม่สู้คนอยู่นะรอดมันตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะมา เราอย่าเพิ่งตายนะฮะ อ้าวชาวล็อกชาวล็อกชาวล็อกบอลแล้ว เชี่ยเย่เย่ต้มต้มต้ม เนี่ยยิงแม่งเลยตัวเล็กตัวใหญ่ยิงมาเลยโอเคแล้วก็ผ่านเอ้ยมึงยังลุกอีกเหรอยังลุกอีกเหรอยังลุกอีกเหรอ หลับไปซะ โอเคเราจะไปถนนฝั่งนี้ครับ มันไม่มีผีตัวไหนยืนมาขวางหน้ากูได้หรอก นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปหาคำว่า special มันคิดว่าไง ฮะ
อะไรพี่
คำว่า special
ไม่รู้เหมือนกันพี่
special ภาษาอังกฤษ ไม่รู้
special เหรอ
ลองทำ special
Special หรือว่าตรงนี้จะเป็นทางข้างหน้าวะ เรามาถูกทางแล้ว
ตัว
เย้เย้
เป็น special กันละกัน โอเค TV X Shop Special Freedom TV X Shop มีคำว่า
เย่
Special โอเค
yes เย่ you spin ไล่ลาวครับกู
กัน
spin ไล่ลาวแล้วตอนนี้ เย่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ้าว
exit ออกไปแล้ว เย็ด10
เป็น Special ตัวเล็กเหรอ
7 6 5 4 3เร็วเร็วสี่ ผ่านแล้วครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ